มีใครอยากขายไอติมทอดลูกใหญ่ๆบ้างครับ วันนี้บริษัทภัทรินทร์ฟู้ด จำกัด เรามีสินค้าตัวหนึ่งมาแนะนำนั่นคือไอติมทอดสำเร็จรูปไซส์จัมโบ้ตาภัทรินทร์ จุดเด่นคือเป็นไอติมทอดที่ลูกใหญ่เนื้อไอศครีมเยอะแป้งสูตรพิเศษที่สามารถทอดบนน้ำมันร้อนๆได้ทันที ทอดแล้วแป้งจะกรอบนอกนุ่มใน และยังผลิตด้วยเครื่องจักรอุตสาหกรรมเป็นแบบซีลขอบรอบแบบนี้ทำให้เวลาทอดทอดง่ายทอดแล้วไม่แตกน้ำมันไม่กระเด็น และยังเป็นรูปร่างแบบแฟนซีต่างๆแบบนี้ด้วยทำให้เวลาตกแต่งสามารถตกแต่งเป็นหน้าแฟนซีต่างๆได้ด้วยครับยิ่งดึงดูดความสนใจให้กับลูกค้า และเหมาะมากครับกับการขายให้ลูกค้าในทำเลถนนคนเดินตลาดกลางคืนที่มีต้นทุนเรื่องค่าเช่าที่สูงเพราะไอติมทอดจัมโบ้ลูกใหญ่แบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคา เราสามารถตกแต่งให้สวยงามและทอดขายได้ตั้งแต่ สามสิบถึงห้าสิบห้า บาท ซึ่งเป็นราคาที่ลูกค้ากลุ่มนี้สามารถจ่ายได้ และก็ไม่แพงจนเกินไป ทั้งตัวไอติมทอดจัมโบ้ตาภัทรินทร์ยังราคาส่งไม่แพงส่งเพียง สิบห้า บาทต่อลูกเท่านั้น ลูกค้าจะได้กำไรเฉลี่ยที่ลูกละ สิบห้า บาทขึ้นไป ขายแค่วันละ ห้าสิบถึงร้อย ลูกก็จะได้กำไรหลากหลายร้อยถึงพันบาทขึ้นไปแล้วนะครับ ถ้าอยากได้ไอติมทอดไซส์จัมโบ้คุณภาพดีๆลูกใหญ่แบบนี้ไปขายแล้วก็สามารถมาติดต่อที่ภัทรินทร์ฟู้ดได้เลยนะครับ เรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยครับ